เต็มๆเลยตอนนั้นเขากำลังมีดวง
เจ็ดเก้า เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
งวดนี้แล้วก็เอาไปเสี่ยงอีแล้ว
จ้ะ
เลขออกปั๊บเขียนเสียงเลย
ว่า
ก็ฝันว่าได้กินเขาวป๊าดกินจนว่า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจสันนิเพจขุมทรัพย์พญานาค
เราว่าเราลงเมื่อวานเราว่า
วันนี้มาตามพ่อล้ำแต่พ่อล้ำท่านไม่อยู่นะทุกคน
งวดนี้บ่เขาบ่เด้อเพิ่นว่าแต่เราให้หลายงวดแล้วเราว่า
เดี๋ยววันนี้จะมา เห็นทราบข่าวว่าแม่สวย
บ่แม่นเราว่าสิให้ร้อยงวดวันนี้
ยายสวย
ห่วยบ่แม่น
ยายสวยท่านบอกว่ามีอาจารย์เข้ามาลงแล้วก็มีตัวเลขแล้วนะครับเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ
โอ้บอกคนว่าคนอยู่เพิ่นว่าอัน
เดี๋ยวเราไปสนทนากับยายสวยไปพร้อม
เขาก็ว่าห่วยปูเว้า
ๆ กันเลยครับ
ปูบ่เคยเว้าว่ากูได้ขี่สร้างโค้งสุดท้ายเนาะ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับยาย
จ้ะบัดนี้เพิ่นก็ว่าห่วย
สวยสวัสดี ครับ
คันสร้างได้ขี่สร้างมันก็สิเป็นเจ็ดเก้าตัวก็จักแล้วเนาะ
โค้งสุดท้ายไม่ได้ตามเนาะ
แล้วแต่หมู่เจ้าสิตีเอาตัว
โค้งสุดท้าย
เออบ่มันบ่โค้งสุดท้ายมัน
บ่ได้ตาม
ประมาณวันพระ
จ้ะ
เลยวันพระมากับฝันคืนวันพระนั่นได้ได้ขี่สร้างเนาะ
ก็เลขพ่อแล้วแม่เขาเต็มๆแล้วเนาะ
เลขพ่อเข้าเต็มๆเนาะ
โอ้ยเต็มๆเลยตอนนั้นเขากำลังมีดวง
เจ็ดเก้า เนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
งวดนี้แล้วก็เอาไปเสี่ยงอีแล้ว
จ้ะ
เลขออกปั๊บเขียนเสียงเลย
ว่า
ก็ฝันว่าได้กินข้าวป๊าดกินจนว่า ที่แรกว่าสิไปโคราช
อืม
เขาให้ไปลงเลขอยู่อันอีหยังก็เขาเอิ้นอีหยังก็หึ เฮ้ยเขาเอิ้นอีหยังก็หึ อยู่โอ้ยจำบ่ได้เลย
โคราชบ่
ไปโคราชแต่มันมาโหดโคราชนะมันมันอยู่
บุรีรัมย์
มันอยู่อีหยังเนาะเขาเอิ้นอีหยัง โอ้ยจำก็บ่ได้เบิ่งอ่ะ
ครับแล้วเลข
สระบุรี
เลย
สระบุรี
เลยมันมันอยู่ไกลๆนางร่องนั่นละ อีหยังล่ะฮึ ไกลๆนางร่องอะนะ
น้องกี้ หมกเล็ก
เฮ้ยเขาเอิ้นอีหยัง
อ่ะยายแล้วเล่าให้ฟังในเลข
น้องกีน้องกี
อืม
อ๋อ ไปเอาที่หนองกี
เออเราสิไปอยู่กับไว้โอ้ยไปผู้เดียวอย่าไปกับเขาเอ้ยมันเสี่ยงอันตรายเนาะ เพราะว่ามันไกล
มื้อนี้มื้อนี้หนูมาตามพ่อต่องวดแต่ว่าพ่อบ่อยู่เนาะแม่แม่นบ่
แมน ต้องรอเรามาก่อนกันกันโทรมานัดเราแต่เช้าเราก็ถ่าอยู่
อืม
อ๋อ
มันเป็นลักษณะนั้นส่วนมากเขาเจ้าโทรมานัดเอาเด้
แต่เลข ที่เห็นเขียนอยู่หน้าศาลคือเลขยังไงยายที่ไปที่มาผู้ใดเอาลง
อันนั้นเลขอาจารย์ยังเขามาลงเมื่อวาน
ลงมาว่าน
แมนเขามาลงเมื่อวานตอนเย็น
ครับลงแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงเห็นว่าเขาร้องตะโกน
เราเราลงเราก็ว่าอุ้ยทีบันนี่แข็งเนาะ มันบ่แมนอยู่องค์เดียวเด้อยายเพิ่นนะเว้ยมันบ่ได้อยู่องค์เดียวดอกมันก็สี่ห้าหกองค์อยู่ ห่วยอยู่ทางใดก็มาก้องกันอยู่ดีหมดตัวระวังสิเนาะ
จ้ะ
ปูเพิ่นว่าแต่เราก็จำชื่อปูได้อยู่เด้ล่ะเฮาถามมันนะ
บ่
อ๋อ
อืมเฮาถามมาอันฮู้จักบ่นี่เขาเอิ้นปูหยังนี่
มัน ก็
โอ้ยฮู้หมดน่ะล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นทายถูกบ่แม่
ทายถือทายถือหมดเลย
บ่ โอ้
อืมเพิ่นทายถือหมดเลยของเราเด้
ครับ
คนน้อยๆนึงอายุประมาณยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกปีนี่แหละ
อ๋อ
อายุเพิ่น
อืม
เท่านั้นนะคนว่าสิมาเรียนมาเรียนเอาอีหยังอีหยังอยู่น้ำนี่ล่ะ
อืม
แต่คันว่าคนมาเรียนมันมาลักษณะนี้มันบ่มันมันบ่ได้ดอกล่ะ ไปวางที่แต่ว่าของเราเขาก็เรียนน้ำลายแล้วเขามันบ่ติดนะ
อืม
แต่ว่าแล้วว่าเราเฒ่าแล้วเราสิปล่อยให้เด็กน้อยแต่มันก็บ่ติดคือเก่า พอเรียนเขาเรียนภาษาพุ่นพุ่นภาษาประเทศลาวพุ่น
เพิ่นลงมาแบบใดแม่แม่เพิ่นลงมาแบบใดแห้งบ่จั่งใด
อืม
เพิ่นลงมาจั่งใดแม่
เฮ้ยก็บ่จักแล้วอยู่ๆจู่ๆก็มาเลยเฮาห้วย
แห้งบ่
ฮะ มันก็แห้งเติบอยู่
ลงแห้งบ่ บ่
แล้วห้องจนว่าเฮ้ยว่าห้วย ห้องก็เป็นแต่ย่านแต่เนาะบานนี้ก็
อืม
<laughs> ปูคันปูเขาอีหลีปูบ่เคยบ่เคยว่าเฮ็ดให้ลูกหลานย่าน
บ่
เออแล้วว่าแบบ สบายสบายเลยนะ
อืม
แต่เราก็บ่ห้องปานใดเนาะเราห้องแต่ว่าอยากกินหัวหมูเพิ่นว่าห้วยกินหยังดูแท้ว่า เมื่อนั้นก็กินไปแล้วเนาะทั้งสามหัวพุ่น
ค่ะ
เอาวางซี่
อ๋อ
สารนี่ก็เก็บความสะอาดเรียบร้อยเอาน้ำหอมมาใส่แน่เพิ่นว่า พวงมาลัยเอาออกให้เบิดโอ้ยเอาออกบ่ได้
เพิ่นลงมาเพิ่นเขียนเลขให้หรือว่าเพิ่นบอกเพิ่นเว้าแม่จั่งใด
เพิ่นว่าอันปูขาวบอก
บ่
อืม
เพิ่นเขียนให้หรือว่าจั่งใด
เพิ่นเขียนให้เลย
อืม
บ่
อืมเพิ่นว่าปูขาวบอกเราจังซั่นเราก็เขียนจังซั่นแล้วก็ เขียนซื้ออีหยังก็อาจารย์โศกเด้ออาจารย์หยังล่ะบ่ฮู้จักดอกมาแต่ใดบ่บ่บ่ได้ถาม
อืม ค่ะ เพิ่นให้จักตัวแม่จำได้บ่
หนึ่ง หืม
เพิ่นให้จักตัว
เพิ่นให้อีหยังบ่นั่นอีหยังเขาเขาเขียนอีหยัง สี่แปดเจ็ดบ่ สี่แปดเจ็ดและแปดเจ็ด
ห้อยไว้อยู่
แปดหนึ่ง
ให้แม่ไปชี้ให้นิดนึงได้ไหม
เขียนห้อยไว้บ่
ฮะ
เพิ่นเขียนห้อยไว้บ่
แม่ไปชี้หน้าศาลให้หน่อย
แม่น่ะเด้เราเขียนห้อยไว้อยู่นี่นี่
อ๋อพาไปเบิ่ง
อ่ะ
เพิ่นเขียนกลับหัวโอ้นี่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 
โอ้กลับหัวกลับหาง
โอ้กลับหัวกลับมา
นี่เราเขียนเองเราก็มัดไว้เลยนะนี่ นี่แหละเราเขียนไว้เด้ซื้อเพิ่นเพิ่นเขียนไว้พร้อม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์โชคอืม
อืมท่านถูกตัวนี้ผู้ใดมาเอาหัวหมูมาเอาเด้อเพิ่นว่าสิหาเพิ่นนั่นนั่น
ค่ะ
อืมอันนี้เหล้าอันนี้อันนี้เลขเหล้าเพิ่นนี่ นี่
บึงลาวนำนะ
นี่นี่เหล้าเพิ่น
เลขยังย่ายลาวนะ
นี่ เลขเหล้าเพิ่น
แปดแปดเก้า
แมน
แปดแปดหกก็ได้เนาะ
แมน แล้วมาเขียนติดไว้เลย
อืม
คันคันออกงวดนี่ สิมาอีกเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นว่านะ
ออกตรงตรงๆนี่มาอีกเลยมันมีผาดหัวหมูมาพร้อมแล้วว่ะ
อืม อืม
อืมนี่ แล้วมาลงเองเนาะ อันแม่ก็เลยว่ากันอาจารย์ใดแข็งๆนี่เอามาเลยมาลงเลย
อืม
เพราะวันนี้แล้วว่าทีแข็งหลายกันอาจารย์บ่
อืม
บ่แข็งบ่แข็งนี่มันมันลงบ่ได้
ค่ะ
อีหลี เพราะว่าวันนี้คันผู้ใดมาลงมันมันเป็นไปหลายคนแล้ว
บ่
อืมมัน
เป็นจั่งใดแม่เป็นไปหลายคนนี่เป็นจั่งใด
มัน มันมันมันแบบสลือสลืมคือคนบ้านี่นะ
อืม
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 เห็นบ่อาจารย์อยู่น้องแรกนะฮู้จักบ่
บ่จ้ะ
อยู่น้องแรงสำลงถากน่ะ
บ่ฮู้จัก
ตัวนั้นก็ดังคือกัน
ติ
เรามาลงอยู่นี่สองเทื่อ
โอ้
มันนี่เราเฮ็ดจังไดบุเลยเบามาแล้วคนลุกเนาะ
ค่ะว่ามาแล้วคนคิงลุก
เราตายแล้ว เราเป็นบาปเป็นแรงให้เท่านี้ไปเป่าให้
อืม
ติ
เป่ากับบ่อยู่เพิ่นว่า เพราะว่าเรามาแล้วก็พวดพาดลงจังซี่ล่ะ
อืม
อืม
เราบ่บอกหยังบ่เอ่ยหยังเลยนะ
บ่
โบ
บ่บอกเจ้าของทีเจ้าของหยังบอกเลยนะ
แต่ว่าอาจารย์โชคนี่มานี่เพิ่นได้เว้าได้กล่าวแม่นบ่
บ่บ่บ่เรามาเราเอาโต๊ะมานั่งเอาเลย
ติ
อืม
บ่ได้บอกเหมือนกัน
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกเหมือนกันติ
บ่
อืม
ห่วยข้อยก็เลยว่าห่วย เอาจังซี่กันเป็นอิหยังกะเฮาบ่ได้รับผิดชอบด้วยเฮาว่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นหลายอาจารย์แล้ว
อืม
เพราะทีมันแข็ง
ที่มันแข็งมันแห้งเนาะแม่เนาะ
หืม
ปูเขามาแรงเนาะปูแรงเนาะ
นี่ต้นแถวนี้ผู้ใดสิกล้าตัด
ยายโชว์โชว์เลข
ต้นข่อยโอ้สม
นอกจาก
หน่อยยาย
พ่อ
อาจารย์ลำเขาสิ
ยาย
หันหัน
ตัดเอง
สมพ่ออยู่
หันหันหัน
หัน
เนาะแม่เนาะ
หันเลขกันนะครับ
เลขมา
ต้นข่อย
หันเลข
ฮะ
ต้นข่อยเนาะแม่เนาะ
นะครับท่านผู้ชมครับ
คนเฒ่าเพิ่นว่าคนโบราณ
ตามไปกับหนึ่งกคครับหกแปดครับ
คนโบราณก็อยู่นี่นำ
เจ็ดแปดสี่ครับเจ็ด
โอ้
อืม
แปดสี่
โอ้สะท้อนแสงกระดาษ
คนโบราณก็อยู่นี่
แม่นก็อยู่นี่แหละตั้งยางจังซั่นคือกันตัว
นะครับ
อืม
อืม
อืม ขนาดแม่ยางเนาะแม่ก็สิถามหมู่บ้านก่อนว่ามึงเห็นกูยางไปทางนั้นทางนี้บ่บ่เพิ่นว่า เออแม่นโลด
อืม
ลองเบิ่งอะนะ
ค่ะ
แต่เราก็เราก็มานั่งเราก็เว้าเนาะเพิ่นว่าวุ้ยเพิ่นว่า คนเฮ็ดของใส่ก็เฮ็ดหลายแล้ว
อืม
ส่วนมากมันมีแต่เขาเจ้าของตายเบิดเพิ่นว่า
อืม
มันก็แม่นอีหลีตัวนั้น
ค่ะ
มันมีทีแข็งมันปกปักรักษาเนาะ
จ้ะ
เราก็ว่าเก็บอันนี้ห่างออกให้เบิดว่าข่อยบ่เก็บดอก มันก็สิอยู่จังซี่แหละเนาะ มันบ่ได้อยู่แบบอัน
ครับ
อันนั้นเจ้าแม่อันโพ้นที่ล่ะ
ครับดูเลขลาวทุกคนนะ
แล้วแบบอยู่สุขสบายมีดอกไม้ดอกไหลจังซี่นะ
นี่เลยเลขไปเที่ยวลาวเด้อทุกคนนะ
เฮาก็บ่ทันได้ปลูกดอกไม้ดอกหลายจังซี่นะ
เลขไปเที่ยวลาวนะครับของเพื่อนนะครับเก้าแปดแปดนะครับ
เราก็ว่ายามถ้าเบิ่ง
เก้าแปดแปดเลขไปเที่ยวลาวนะครับ
เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นถือทีละพันสองพันเขาก็
แม่เดี๋ยว
บ่
ว่าเขาฝัน เราก็เลยสูนลงปั๊บเราไปเสียงแล้ว
ครับนี่เด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ
มาเสียไปเบิ่งหน่อยแล้วเบิ่ง ยูทูบเอา
เลขรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ เจ็ด
เอาไปเสี่ยงไว้แล้ว
แปดสี่
เสียง เสียงเขาก็บ่ฮู้ว่ามันเสียงเนาะ
กับแปดเจ็ดนะครับหนึ่งแปด
แต่เราสิเอาเลขเราไปเชียงปรับโหลด
อืม
แล้วบอกแขวนคือมื้อนั้น บอกแล้วบอกว่าอัน เจ้าอย่าลงข่อยสิข่อยสิข่อยสิลงเองเพิ่นว่าให้เจ้าอยู่ซื่อๆโหลดบ่ต้องลงเพิ่นว่า
อืม
ระหว่างที่แล้วว่าให้หยุดลงก่อนเพราะว่าเจ้าของลงเลขยามใดก็งอกแงกงอกแงกเพิ่นว่า
ยังไม่ทันเข้า
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เศร้าแล้วว่า เมื่อยอะนะ
อืม
ส่วนมากเราก็เลยบ่ให้ลง บอกว่าร่างกายเฮาบ่เข้มแข็งอะนะ
จ้ะ
อืม
ปู่ปู่แรงมากเลยใช่ไหม
นะ
ปู่แรงมากเลยใช่ไหมที่ที่แรง
โอ้ยแรง อันที่ปูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ปูนะมันเมตตาอยู่แล้ว แต่ถ้าแรงก็แรงเจ้าที่
เอาแรงเจ้าที่
อืม
เมน เจ้าที่แห้งเพราะว่ามันคนโบราณนำเนาะ
อืม
ครูโบราณเนาะ
คันสิแรงแห้งกับเว้าบ่ค่อยอันนี้ภาษาเนี่ยก็อันปูดอน
จากปูดอน
ปูดอนเราก็อยู่ว่าหัน ตัวอื่นปู่ดอนเนาะมันมีซื้อหลายซื้อเนาะ
อืม
อาจารย์รับ
เดี๋ยวพิมพ์คำว่ารออาจารย์ล้ำนะครับ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายนี่จะตามให้นะครับ อาจารย์ล้ำเอาครั้งเดียวโค้งสุดท้ายกันแคนเลยนะครับทุกคนนะครับพิมพ์คำว่ารอนะครับอาจจะได้มา
บ่ส่วนมากส่วนมากคันคันเล่าให้เลขแล้วเราเราสิบ่มีโค้งสุดท้าย
เราจะมาให้ครั้งเดียว
ส่วนมากมันมันมันสิเข้าโค้งแรกเลย
อืม
เลขเล่าสู่งวดโค้งแรกเลย บ่มีว่าสุดท้าย
อืม
อืม
ครับเดี๋ยวพิมพ์คำว่ารอไว้นะครับ
คือครั้งแรกให้เลย
ให้เลย
แม่น
ออกปั๊บให้เลยแม่นเห็นมานั่นกันแลกเลยที่นั่น
ฝันแรกคือแม่น อ๋อฝันครั้งแรกแม่นเลย
แลกเลยได้นั่น
ครับ
เราเอาไปเสียงตำรวจจับที่เว้าน่ะล่ะ
อืม
ก็เลยว่าห่วยตำรวจจับ
ตำรวจจับมาจริงเนาะ
ตำรวจเออตำรวจจับเขากับปล่อยคือว่าห่วยปล่อยเนาะ
อืม <laughs> ครับ
ปล่อยก็เป็นตัวกลับเฮ้ยตัวซื้อเลขเขาก็ต้องกลับอยู่แล้วล่ะเท่าแต่ว่าเรางวดวังหันเราไปโรงพยาบาลพงโพดมันได้สองเจ็ดเก้า เขากับว่าตรงกับของเพิ่น
ครับทุกคนทุกท่านนะครับก็อาจารย์ล้ำมาอยู่นะ
เลขไหน เดี๋ยวเราไปลงอุบลมามันสิได้หยัง
ปักหมุดเราก็ห้าม
เราไปลงอุบลได้นี่
ไปลงเลขอุบลบนนี่ครับอาจารย์
แม่น
อาจารย์มาลงนะคะ
เขาบ่ให้เอาทูทูไปเขาให้จบไปแล้วก็จบไปคือว่าล่ะเดี๋ยวเขา
ก็คือจบไปเลยครับไม่ไม่ได้เอาใครไปถ่ายทำไม่มี
บอก
เพื่อนจะแอบไปเลยจบ
เจาะไปคือแข่งๆเลยใช่ไหม
อืมบางหันก็จบไปคือกัน
จบไปกัน เพื่อนจะไม่ให้
แต่มันเลขมันไม่ได้คือกันเนาะแต่ว่าของเพิ่นมันสองเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
ของเพิ่นน่ะมันเก้าเจ็ดมันเป็นตัวกลับแต่ทั้งพูนมันบ้านทงโพดตัวตรง
จ้ะ ถูกครับ
นี่เขาก็บอกว่าเป็นลงอีกอยู่
ไปลงเอาตรงงวด ไปลงเอาอีกอืม
ลงตัวงวด แต่ว่าของเราเราปล่อยไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบแปดคุณ
เดี๋ยวเราโทรมาถามเลข
อันนี้ของอาจารย์โศกอาจารย์โศกด้วยอาจารย์ยังดอกนี่เขาเขียนไว้เนาะหน่อยบ่ฮู้จักว่าอาจารย์นี่
อาจารย์โชค บ่ค่อยรู้จักครับผม
เอา
ลองแงกว่า
เออ
มาจากไหนล่ะ
มาหอดปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมานั่งเอาเลย กะอันพ่อใหญ่นั่นน่ะให้เอาพ่อใหญ่ยังก็หึเฮ้ยก็บ่ฮู้จักคือกัน
บ่เห็นเขาจักเนาะ ครับ
แต่ว่าเลขงวดนี่เลขเลขเล่าให้นี่ก็งามอยู่
ยายมักตัวใดเนี่ย
หึบ่มักเลย
เจ็ดแปดสี่บ่มักเลยบ่
บ่
อาจารย์อาจารย์ล้ำนะ
แต่ละว่าเลขเล่ากะมันเลขเล่ามันมันคันคันเฮาซื้อแบบว่าเลขตัวใดเนาะมื้อนั้นเขาเสียงเนาะ
จบ เดี๋ยวขอขออนุญาตมันย้อนแสงมองไม่เห็น เอฟ ซี นี่เด้ออ่ะ
เออคือกันล่ะ
อาจารย์จะมองเห็นแบบนี้อ่ะนี่เด้อเอฟซี
แต่ว่าคันถือแล้วสิมาอีกแล้วมันลงอีก แต่ว่ามาลงเลขอีหยังดอกไม้ดอกไหลก็บ่มีมาแต่โตมาแต่มือเนาะค่อยว่า
อืม บ่มีดอกมงดอกไม้มาเลย
บ่แล้วมาแต่โตพอเปล่านี่ล่ะ
ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟซีเล็กลาวนะไปเที่ยวลาวกันนะครับมา
นี่มันเป็น อันนั้นลาว
ไปเที่ยว ลาวเพิ่นนะครับเพื่อชอบ
ลาวมืออื่น
แปดแปดเก้านะครับเพื่อชอบลาวมืออื่นนะครับอ่ะ
แต่ลาวมันก็บ่แน่เนาะ
ครับ
มันมักออกดูหลายลาวก็ได้
จ้ะ
จ้ะ
อาลำลากันไปขอบคุณยายสวยครับสาธุสาธุขอบคุณครับผม
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้า มากับอาจารย์ก็บ่อยู่